สวัสดีครับ ผู้ชมที่เคารพรัก ขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ครับพี่น้องครับ คลิปนี้รายการควายไทยสร้างรายได้ของช่องเก้าชนะจน พาพี่พาน้องมาอยู่บ้านโคกกระเบื้องตำบล โคกกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมาครับ พี่น้องครับที่เห็นอยู่นี่เป็นควายฝูงของพ่อวันนะครับเนาะ สีสันอาจสีบ่งามตานะครับเนาะเนื่องจากว่ามาจังหวะที่ควายเขากินหญ้ายามมื้อเว้นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงครับ อาจสิบ่เห็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนครับ จังใดก็สิขอเป็นการชี้พิกัดให้พี่น้องเข้าถึงข้อมูลอีกฝูงหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นสิเปิดแบ่งพี่น้องบ่ว่าสิเป็นโตผู้โตแม่นะครับเนาะเจ้าของเพิ่นก็อยู่ไกลๆพุ่นเด้อครับเด้ออยู่นี่ก็ควายกว่า 30 โตวครับเดี๋ยวผมสิพาไปฮู้จักกับพ่อวันครับฮู้จักที่ไปที่มาของควายฝูงนี่พร้อมกับการ เปิดราคาเนาะครับเนาะครับนี่นะครับ พื้นที่เลี้ยงเพิ่นช่วงนี้นาเขาเนาะครับเนาะนา สิให้พี่น้องเห็นภาพรวมก่อนเด้อครับเด้อส่วนสูงก็เป็นบ้านๆครับพี่น้องเกรดบ้านๆความสูงก็130บวกบวก กว่าๆ ครับมี130 130ถอย เดี๋ยวชมก่อนนะครับเนาะ เห็นพ่อว่าสิมีแบ่งหลายโตอยู่ นี่มาฮอดพ่อครับพ่อวัน พ่อวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับซื้ออย่างไรพ่อวันเนาะ
วันชัย
วันชัย
เออ
บ้านใดก็พ่อพื้นที่
บ้านเหลี่ยม
บ้านเหลี่ยม แต่พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้าน
บ้านเก่าบ้านหยังนี่ล่ะ บ้านเก่าบ้านเคยอยู่นี่แต่น้อย
อ๋อแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านโคกกระเบื้องเนาะ
ไปได้ เออ
ครับพี่น้องพอดีพออยู่บ้านเหลี่ยมเนาะ
เออ
อยู่ในโตบ้านเหลี่ยม แต่ว่ามาเลี้ยงควายบ้านเก่าบ้านแก่อยู่นี่เนาะ
เออ
ครับ
น้าก็อยู่นี่ล่ะ
พอมีเบอร์โทรบ่ล่ะ
มีเด้ล่ะ
จำได้บ่
จำได้ว่า
ว่าเบอร์หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวเปิดเอาเบิ่ง
บ่เป็นหยังครับพี่น้องระวังเบิ่ง
นี่เนาะเพื่ออยู่ให้บ่น้องที่ไป
ระวังขอเบอร์โทรนะครับเด้อ พี่น้องชมก่อนจักโตก็พอควายอยู่นี่
47 ตัว
47 โตบ่แม่น30นะครับเด้อ47 โต พอสิแบ่งมีรุ่นใดเนี่ยสิแบ่งพี่น้อง
ก็แล้วแต่ผู้มัก
มาเรียกว่าซั่นเถาะ
เรียกเอาแต่ก็มีราคาทุกตัวนั่นล่ะ
ครับ ก็คือมักก็สิแบ่งอยู่เนาะ
ศูนย์อย่างนี้
ใส่เพิ่มมึงดู
โอ้มันขาดหมดแล้วศูนย์ศูนย์อย่างเดียวนี่064
เดี๋ยวนะ064
575
575
9013
9013
เออนั่นล่ะ พ่อวัน
อาจสิบ่ชัดเด้อครับเด้อ
ชัด
นี่064 575 90
13
13
ใช่
ครับลองโทรเข้ามาหาพ่อวันมึง
เออ
ปีนี้ขายไปจักตัวแล้วนี่
ขายไปสองตัวด้วย
สองตัวตัวผู้หรือตัวแม่เราพ่อ
แม่คู่หนึ่งแม่ลูก
แม่ลูก โอ้โคมแม่ลูกขายไปเท่าไหร่ล่ะ
ขายไป90,000
90,000ลูกใหญ่ปานใด
ลูกก็ใหญ่เติบ
จักเดือนแล้วลูกของขายไป
ลูกก็สิ3 4 5 6 เดือนหมดละดัว
3 4 5 6 เดือนอยู่เนาะ
เออค่อยไปละลาเอ้ย
โอ้ยไปย่างไปเรื่อยๆไปย่างลัดอ้าวพอไปย่างลัดเดี๋ยวผมสิตามไป
เออ ยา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 
นี่ครับพี่น้องควายก็สิย่างไปเด้อครับเด้อ
ยายายา
ก็บ่ได้เปิดราคาครับ พี่น้องมักให้มาเลือกเอา พี่น้องมักให้มาเลือกเอา เคยขายไปนี่คมแม่ลูก90,000ที่พ่อ
เออ
เคยขายไปเลยครับ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นว่า พี่น้องมาขอแบ่งไปโคมแม่ลูกแบ่งไป90,000ครับ คันพี่น้องอยากได้สนใจอยากได้เล่ากอของพ่อวันก็ติดต่อเข้ามานะครับเนาะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ ครับ หากว่าภาพบ่ชัดบ่เห็นรายละเอียดครบถ้วนก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับเนาะ ถือว่าเป็นการชี้พิกัดให้พี่น้องได้เข้าถึงข้อมูล ควายอีกเรากอหนึ่งของ บ้านเหลื่อม หรือว่าตำบลโคกกระเบื้อง นี่ครับพี่น้อง
มามา
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งมุมนี้นะครับเด้อ